ครับผม สวัสดีครับ อยู่กับเซิร์ฟ minemelody เช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาจัดกิจกรรมนะครับ เซิร์ฟ 4 นะครับ คือกิจกรรมนี้ครับได้จัดไปตั้งหลายรอบแล้วล่ะ คือมีรอบแรก รอบ2 รอบ3 รอบแรกนี่คือมีโปรครับ รอบ2นี่คือ ไม่ได้เปิดโปรแกรมนะครับ ไม่ได้อัดนะครับ รอบสุดท้ายนะครับ ก็กำลังจะทำนี่ครับผม ครับผมกิจกรรมนะครับ ง่ายๆเลยครับ ก็คือให้ผู้เล่นนะครับ ยิงผมตายครับ แค่ยิงผมเนี่ยแหละตาย ผมใช้ชื่อว่า คนไทยไว้ใจได้นะครับ ยิงผมตายครั้งเดียวเขาจะได้ของรางวัลไปเลย
โอ้โหผมยังไม่มีปืนเลย
ครั้งที่แล้วนี่เขาได้ VP 52 ฟรีๆไปเลยคนหนึ่ง ทีนี้มาดูกันนะครับว่ารอบนี้ใครจะได้และจะได้อะไรนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ยิงกันที่เกาะเพียวนะครับ เป็นแมปเซิร์ฟ mod นะพี่สร้างเองนะครับ ครับ ชี้มาครับว่ากูอยู่ไหนนะครับ โอ้ยเหมือนรู้งาน โอเค let's go จัดไป
รับผมไปหน่อย
พิมพ์วาร์ปเพียวได้เลย ใน talk อ่ะ เดี๋ยวพี่ส่งให้
ไอพี่ใน Facebook ทำไมกูดู อันนี้ของพี่ไม่ได้วะ
ไม่เห็นมีใครส่งมาเลยในท้องอ่ะ
เดี๋ยวพี่พิมพ์ให้นะ
ในกลุ่มอะ
ครับ
อะไร Facebook ป่ะ
ไม่มีโพสต์แสดงให้อะไรกูงงนะ
เดี๋ยวค่อย นี่เห็นป่ะ พี่พิมพ์ให้แล้วนะ พิมพ์ปุ๊บมันจะวาร์ปมาในเมืองนี่เองเลย ไม่มี delay ครับ คิด GG ได้ครับ ไม่มี delay เช่นกัน ดำน้ำก็ไม่ได้ช่วยนะครับ เนี่ย ตาดีครับ กินปลา ใครโดนยิงก็ขอยกมือขึ้นนะครับ <laughs> คนไทยไว้ใจได้ครับ
โคตรไว้ใจเลย
<laughs>
Add ใหม่
ฮะ
เริ่มยังเริ่มยัง
เริ่มแล้วครับ ยิงได้เลยครับ คนไทยไว้ใจได้
อะไร add ไม่ add ไม่มาส้มที่เดิมเหรอ
โอ้ โห มึงดักรอกูเหรอ เล็งไว้ก่อนเลย
ไม่
มึงดักรอกูเหรอ
เอาจริงๆนะผมดักรอพี่
อยู่ไหนอ่ะ พี่ยังไม่เห็นแกเลย
บ้านเดิม
บ้านเดิม
บ้านที่แอดอยู่
อ๋อ ดักรอ <laughs> ดักรอในบ้าน ตอนนี้พี่ไม่อยู่ในบ้านครับผม
ชักปืนรอดีกว่า
พี่ขออนุญาตเปิดเสียงเกมดังนิดนึง เพราะว่า ไม่ได้ยินอ่ะ
โอ้แอดอยู่ไหนแล้ว
ดังขึ้นมาหน่อย
โอ้ผมรู้แล้ว
อยู่ในเกาะอะไร
โอ้ผมรู้แล้วแอดอยู่ไหน
อยู่ไหน
ไม่ละ
โอ้อยู่แถวๆนี้แหละ
ดูพูดเข้า เฮ้ยทำไม
โอ้โห
เด
อืม
ติดคำสั่งอยู่เปล่า
คำสั่งอะไร
เห็นตัวมึงอยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่ได้อยู่ในเกาะไม่ได้อยู่ในเกาะตัวมึงอะ
ตรงไหน เหรอ
ฮัลโหลฮัลโหลแอดตายป่ะน่ะ
แป๊บนึง
ยังครับ
ดูก่อนดูก่อนปิดยัง
เอาแล้วใครตาย
ฆ่ากูทุกไปเพื่อนกัน
ปิดแล้วยังดู ดูดีๆ
เอออยู่ในบ้านแล้วตอนนี้
ใคร
เด
มึงไว้ใจกูหน่อยสิ
บอดี้การ์ด บอดี้การ์ดอเล็กนี่ใครเนี่ยอยู่ในท้อปะ
เออนายพวกป่ะนาย
พิมพ์บอกได้ไหม
ผมนี่แหละ
เออพวกป่ะพวกป่ะ
อ๋อ
ตกลง
นายพวก
พวก
ไหมฮะ
ป่ะนาย
เปล่าพวกเปล่า
จะให้กูเก็บของไหมครับผม
<laughs>
ใช่
เฮ้ย
มึงก็จะมาอยู่กับกู
ใจ มันจะจบไวอย่างนั้นเลยหรือ
มึงดักรอเลยอ่ะแอด
โอ้แม็กหมด
แหมเป็นคนดักรอครับผม
อืม
โอ้แกตลิง
นี่ โห มึงยิงกัน
เฮ้ยอย่าลอกผมดิ
โหดระห่ำมาก เอ้า เฮ้ยทำไมตายเร็วนักอะ
ฮัลโหลยังอยู่ตรงนั้นอ่ะ
เฮ้ย โอเคครับต้องยอมจำนนครับอยู่ในทอล์กไหมครับ
ครับอยู่ครับ
โอ้ยนึกว่าจะไม่พูดซะแล้ว โอเคครับนั่นเดี๋ยวขอเป็นแจก2ตัวแล้วกันโอเคป่ะติดไว้ก่อนเพราะมันจบเร็วเกินไป ปกติกูอยู่ถึง30 นาทีนะรอบนี้กูตายว่ะ
เออแต่กูแอบโดนลุม
เออรอบนี้กูตายว่ะ แม่ง รู้สึกแบบเสียใจมากเลยดิ น้ำตาจะไหลแล้วเนี่ยมึงยิงกูทำไมเนี่ย ครับคนแรกนะครับเป็นของ
คุยแอดทำไงให้เกิดมาแล้วได้ของเนี่ย
เทมนะครับ ก็คิดจีจีไงพิมพ์ไป พิมพ์ไปเลยคิดจีจี แม่ง โดนยิงตายเลยกูมึงยิงกูจากตรงไหนเนี่ย
โอ้ยแอด
โอ้บ้านหลังนั้นโดนยึดไปซะเบื่อ
มันมีคนเล่นแกตลี่อะ
ตรงนี้ที่ <laughs> โอ้ยมึงจะเป็นตัวที่สองเหรอมึงโหดไปแล้วจริง แบ่งคนอื่นเขาบ้าง <laughs> หายว่ะ
อะไรหาย
ไม่รู้ มันมีคนหลบอยู่หลัง ไอเนี่ยแล้วกู ใช้บอมยิงมันอะมันหายทั้งแผ่นเลยศพก็หาย เหมือนมันหนีว่ะ ใจคอไม่ดีเลยเนี่ย ไม่กล้าอยู่แล้วเนี่ยรู้ป่ะ วิดวิววิดวิวครับ
มันเป็นจุดปั๊มไก่แค่นั้น
ขออยู่ตรงนี้ก่อน เสี่ยวโดนยิงมากูอยู่กับมึงได้ไหมเนี่ย เฮ้ยนายอะไรเราใจคอไม่ดีเลยขอไปอยู่กับนายได้ไหม
แม็กจะหมดแล้วนะแม็กสุดท้ายแล้วนะ
นาย ตอบเราหน่อยดินาย
เดี๋ยวกูเปลี่ยนแม็กก่อนแม็กกูหมด
มันอยู่ไหนเนี่ย
หมดราคา แม็กสำรองกูมาละ
มีคนค่ายไม่ใช่ยังไง
เฮ้ยเสียงใครวะ
คนค่าย
ได้ยินเหมือนกันหรือเปล่า
เออ ได้ยินได้ยิน
ในท้องเปล่า
เฮ้ยไอ้ไรว่ายน้ำมา
ในเกมนี่แหละ
ไอ้พูดอะไรเนี่ยโอ้ เฮ้ยอยู่ห้องไหนวะ เฮ้ยอยู่ห้องไหนวะ เฮ้ยตัวดำๆนะใครวะ
ไม่มีอะไรพี่ ใจเย็นพี่ใจเย็น
อุ้ยอุ้ย
ใจเย็น
What's up What's up ตึกสีแดงตึกสีแดง โอ้อะไรไฟไหม้เนี่ย
ไปไม่ตึก
อ๋อไฟไหม้ตึก ทำลายทิ้งเนี่ย หน้าต่าง
พี่
เสียวแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยตึกแดง
อุ้ยตายว่ะ
เดี๋ยวผมได้แอดผมได้ แอดผมยิงแตก
ที่ ตัวที่สองแล้วเหรอเนี่ย
ได้ผมยิงแตกครับแอด
ตัวที่สองแล้วนะครับครับตัวที่สองนะครับ แต่กูไม่พอใจครับกูจะแจกอีกตัวหนึ่ง
โอ้โห
อ้าวพี่พูดอย่างนี้เอาอีกรอบ
เนี่ยเอาอีก
ได้
ผมซุ่มอยู่
ตัวหนึ่ง มึงซุ่มอยู่ตรงไหนกูยังหาไม่เจอเลย พี่เห็นแกตรงที่ชายหาดอะไอตัวชายหาดอะพี่เห็น อีกตัวนึงพี่ไม่เห็น
เฮ้ยพี่ใจเย็นๆใจเย็นๆพี่
ใครวิ่งอยู่ข้างตึกแดงอ่ะ
พี่ต้องใจเย็นๆนะ พี่ต้องใจเย็นๆนะพี่
ตึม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  เอ้ยทำไม เป็นพี่ คงง่วงและขาดสติแน่ๆเลยกากขึ้นเยอะเลย
แอด
ว่า
มาเหรอ
มันมีปืนอะไรบ้างน่าเล่นบ้างวะ
โอ้โหแม่นี่จะไปโดนหัวดิ
เฮ้ย
เอาเดี๋ยวแอดเริ่มเลยป่ะน่ะ
อืมเอาเลย
ไม่โคตรมีน้ำใจเลย
ฮัลโหลแอด
กระสุนติดหน้ากู
อะไรแอดยิงใครแอด
เฮ้ยรู้ได้ไงวะ
ก็เมื่อกี้แอดยิงผมอะ
<laughs> เก่งนี่วะ
ผมว่าผมรู้แล้วแอดอยู่ไหน ยิงใครแอด ครับ
โหนี่กูก็เปลี่ยนประตูกันอยู่นี่ก่อนแล้วกันแป๊บนึง
อ๋อ มันทำอะไรข้างบ้านกูวะ
พี่หัวร้อนแล้ว <laughs> ฆ่าพี่ฆ่ากูไม่ได้แน่เลย พี่หัวร้อนแล้วเนี่ย เราอยากแจกแล้วเนี่ยเร็วอีกตัวเดียวเนี่ยขอไม่ได้แล้วจะปิดคลิปแล้ว บูโดนใครฆ่า
ผมได้แอด
โดนใครฆ่าไม่ได้ด้วย
ผมได้แอดผมได้
อดว่ะจริงๆอดว่ะจริงๆไม่ทำไม
ผมแอบขึ้นมาผม
ไม่ได้เพราะอะไรรู้ป่ะ
ได้เลยพี่เพียวสวัสดี
อืม
ไม่ไม่
อะไรผีเข้ามา
ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
เออ
เพราะว่าอะไรเดี๋ยวเดาดิ
ผีเข้ามาใช่ไหม
เพราะว่ามันเขียนว่า
แอดผมได้สองแอดผมได้สองนะแอด
ฮะ
ไม่ไม่ไม่
ผมได้สอง
แกไม่ได้นะเว้ยรู้ไหมทำไม
อะไร
ทำไม
มันไม่ได้เขียนว่าแกฆ่า
เอา ไม่น่าใช้ปืนแรงดัน
ผีฆ่าใช่ไหม
มันเขียนกูโดนระเบิด <laughs> ระเบิดตาย
อ๋อ <laughs> มันต้องชื่อขึ้น
โอ้แอด และแอดมาอยู่เนี่ย
แอดแกล้งเด็กทำไมเนี่ย สาร
ไม่ได้แกล้งก็บอกว่าใครฆ่าพี่ได้
โอ้
ครับ
อืม
มันต้องมีชื่อดิจริงป่ะ
เออต้องมีหลักฐานดิฮะ เฮ้ยพี่ไม่ได้แกล้งไม่ได้อะไรนะเว้ย
ไอ้วิสกี้น่าเล่นดีนะเว้ย
แอดมาเล่นกับผมก่อน
เล่นกับผมก่อนด้วยเดี๋ยวก็ตายอีก กูกลัวตายอ่ะมึง เมื่อกี้กูเกือบโดนแล้ว
ใครคิดอะไรแถวนี้วะ แอดอยู่ไหนอะแอด อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย
อยู่เกาะเดิมเลยอยู่ตึกเดิมอ่ะชั้นล่าง มึงคือใครไม่ตาย เฮ้ยเสียงอะไร
ว่ายว่ายแอดมาบอสมา
ได้เวลาละเลงครัว
โอ้ย
แอดอยู่ชั้นที่อะไรแอดไม่บอก
อยู่ชั้นที่รักเธอ
สุดท้ายเลย
โอ้ยรู้อีกแล้ว เอะอะเอะอะก็รู้ ใช่คนปะวะ
ปืนอะไรวะพี่แบบ MC อะนะ
ปืนอะไร ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอใช้ปืนถ้าไม่ตาย อ้าวผิดอัน
ไอ้นี่คืออะไรวะ ไอ้โล่กันกระสุน
แอดผมไปละ
อ๋อโอเคครับ
ชั้นสุดท้ายไม่เห็นมีเลยแอด
อยู่ที่ไหนกันเนี่ย
สุดเดียว
ตึกเดิมเหรอ พี่ไม่อยู่ตึกเดิม
แอดวันพรุ่งนี้มีกิจกรรมไหม
อะไรนะเดี๋ยวดูก่อนไม่แน่จะมีนะเป็นจันทร์ถึงศุกร์
อะไรวะ
อืม ออกไปคงตายแน่เลย
มีคนหนึ่งอ่ะมีคนหนึ่งมีคนหนึ่ง
ปล่อยมันอยู่นี่แหละหลับรอ
<laughs> ยอมยังเงียบเลยเนี่ยตอนเนี้ย
ยังครับยัง
โหยังด้วย ยอมไปแล้วมั้ง เหลือ5 ทีนะ
เจอแล้วแต่ยิงไม่โดน
เจอกูด้วย
สุ่มมันสุ่ม
กูยังไม่เจอมันเลย หาไม่เจอว่ะ
เอ้ายิงทำไมเสียงดัง
เรียบร้อยโรงเรียนจีน เฮ้ย
<laughs> หลอน
อืม
ไม่มีปืนให้ใช้เอาปืนอะไรใช้ดีวะ สนใจช่วยตัวเองไหม
ช่วยตัวเองทำไงวะ
ฮะ
ทำไง
สนใจช่วยตัวเองไหม
<laughs> ยอมไปแล้วมั้ง
ไม่ยอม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 
เรา ยังไม่ยอม
ไม่ยอม
เราฝีมือคนละชั้นกัน
ไม่ยอม
ยังไม่ยอมอีกเหรอ
ไม่ยอม
ใครตายวะ
ยิงตายอีกแล้วยิงตายอีกแล้วเมื่อกี้เอ็นเมื่อกี้ลองแอดวาร์ปมายิงไส้แตกเลย
<laughs> ไม่วาร์ปเว้ย
ใครว้าบอ่ะนี่ว้าบหาย
มันจะกลัวไปหามัน
ทนไม่ได้ทนไม่ได้ เล่นกระสุนไฟเลย โชว์ให้พี่เพียวดู เฮ้ย พี่เพียวใช้ปืนแล้วนะลืมละ อ๋อ
VSS
รู้แล้วต้องใช้ปืนอะไรตำนานด้วย
นี่เล่นวันเดียวได้500กว่า กิจกรรมอย่างเดียว500 กว่า
OF ซื้อ OFF แป๊บ OFF จ๋าอยู่ไหนเจ๊ มีคนมาหา ซื้อที่รักษาแป๊บ พรุ่งนี้ขอพี่เพียวย้าย VP แป๊บ นี่มีกิจกรรมต่อจะมาต่อ แต่ถ้าเกิดพรุ่งนี้ไม่มีก็ จึงย้าย เฮ้ยมันต้องโชว์สเต็ป เข้าบ้านแป๊บเข้าบ้าน เฮ้ยเพียว เธอแล้วขี้เกียจเข้า อย่าเพิ่งออกแรง เย็นแอร์แล้วมันไม่ดี
ไหวเปล่า
ไหวไม่ยอม ขอพี่เพียวย้าย VP ตอนนี้พี่เพียวขอไม่ทำหรอกเพราะอัดกิจกรรมอยู่ วิเดี๋ยวพี่เพียว
เจอกูได้ไง
ก็อยู่ไงเห็นอยู่หลังพี่อะ
เอ้า จบ ครับ กิจกรรม
ไม่ ตายก็ตาย
ผมได้ครับผมได้ ผมได้ก็ขอเสียงในท้องหน่อยครับผม
ไม่เป็นไรพี่เพียวพรุ่งนี้เอามาพรุ่งนี้เอาใหม่
ขอเสียงในท้องหน่อยครับ มันยิงกูจะตรงไหนวะ ขอเสียงในท้องหน่อยเร็วฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ไอคนที่ได้อะ
เดินสายตั้งแต่หลังนั้นแล้วครับ
เหมือนจะปิดไมค์ไว้อยู่โอเคถือว่าได้แล้วกัน
อุ้ยตายแม่งเลย คนไทยไว้ใจได้
โอเค ก็
ผมได้ครับผมได้ครับ
เอานะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับก็
ขอ VP 50ได้ไหมครับ
เดี๋ยวต้องขอส่องดูทีละคนก่อนนะครับ มีไฟฮอตนี่นะคนหนึ่งละอ่ะ เดี๋ยวขอดูก่อนไฟฮอตนะครับ ไฟฮอต ชื่อมันพิมพ์ไงวะ ฮอตดีอะนะฮอตดี คนนี้นะครับ ตังมีอยู่ตั้ง5 ล้านเนี่ย แล้วก็VP เดี๋ยวที่ สิ้นสุดวันที่18นะครับ คนคนนี้ให้อะไรดีวะ เนี่ยให้อีก50เลย เป็น VP 300ไปเลยครับ แถมวันให้ด้วย โอเคนะครับ แถมครับ แถม ของเก่าเป็นเซิร์ฟ3ใช่ไหม เป็นเซิร์ฟ3ใช่ไหม เสร็จแล้วครับ แถมไปแล้ว เซิร์ฟ3เสร็จไปแล้วครับ คนหนึ่ง คนนี้ไม่ได้ อีกคนหนึ่ง TEEM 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 เทม เทม VP คงเหลือวันที่29นะครับ เดือนนี้ เทม เทมเป็น VP สูงสุดแล้ว เอาวันไปแล้วกันนะครับ เอาไปสัก 10 วันครับ โอเคเนาะ ให้วันเพิ่ม 10 วัน VIP โอเคไหมเทม 5 เทม ฮัลโหล
อะไรนะครับ
เอาเป็นวัน VIP 10 วัน โอเคปะเพราะแกวันแกเป็น VIP สูงสุดแล้วอะ
ครับครับ
โอเค สุดท้ายครับ
ตายไปเลย
คนชื่อทาย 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 หาทายก่อน TY ไปกันนะ TY TY คนชื่อทายนะฮะ คนชื่อไทยจะกลายเป็น VIP 150 แถมวันให้ด้วยนิดนึง แต่นี้เขาเป็นเซิร์ฟ4อยู่แล้วนะ ก็ ตึ๊บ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  เซิร์ฟ4เซิร์ฟ4เซิร์ฟ4โอเคครับผม เสร็จทั้ง3คนนะครับ สำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับ ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ใครที่สนใจอยากได้กิจกรรมนะครับ อยากได้กิจกรรมเซิร์ฟไมโลดี้จะมีทุก วันเสาร์อาทิตย์นะครับ แต่ไม่แน่ใจจะจัดวันเสาร์หรืออาทิตย์จะมี1วันเลือกมา ครับผมมาร่วมสนุกกันได้นะครับ ที่ IP จะให้ไปด้านล่างนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ครับผม สวัสดีครับ
มึงยิงหรือยัง กูยิงไปแล้ว ทำไมกูไม่ยิงวะ กูยิงไปแล้ว แล้วเป็นไงบ้าง เรียบร้อย ตายหมด หนีไปได้ ไอ้ควาย ยิงหมดแม็กแต่ไม่โดนใครเลย
ครับผม สวัสดีครับ